ดีครับผมถ้าทุกคนได้ดูคลิปนี้คือผมจะมาเล่น skill ที่โดน nerf ทั้งเกมนะครับผมขอพักนิดนึงนะคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะมาดัน rank ต่อขอแวะมาเล่น skill ที่โดน nerf หน่อยนะครับผมนี่นะผม skill แรกก็คือแอนดูลดความเสียหายของเกราะโดน nerf ไปเหลือ 5% ไม่รู้ผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะ skill ที่ 2 ก็ฮายาโตะนะครับผมลดความเสียหายจากด้านหน้าเหลือ 2% skill ที่ 3 นะครับผมก็คือตาเหี่ยวนะผมขอเรียกเป็นตาเหี่ยวละกันลดการถูกยิงหัวเหลือ 7% นะครับผมต่อผู้ชม 1 คนต่อไป skill ที่ 4 ก็คือจัสตินนะครับผมลด damage ที่โดนเหลือ 8% และก็ระยะบวกไป 15 เมตรแล้วนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราไปชมกันในเกมเลยนะครับผมว่า skill ที่โดน nerf เนี่ยมันจะเล่น 1-4 ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปชมกันในเกมกันเลยนะครับผ่านมา 2 เมืองแล้วผมยังไม่เจอใครเลย
ที่คลังแสง
ตอนนี้โทก้อนผม90 กว่านัดสกา200 กว่านัด ยังไม่ได้ยิงใครเลย โอ้โหเกมนี้ทำไมมันหายากหาเย็นจังเลย ผมจะมาทดลอง skill ที่โดน nerf หน่อย ว่ามันจะ ทุย จะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า เมืองนี้มีตัวไหม เหมือนจะมีเสียงสะกิดมาเล็กน้อย ด้านหน้า เจอ หัวแตก โอ้โหยิงติดอีก ไม่กอด มันขึ้นบนหรือเปล่า อ้าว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 เฮ้ยดูเหมือนว่ามันจะไม่เห็นผมว่ะ เอาไงโผ โอ้โห โอ้โหเอาดิ ไม่ตายด้วย ใครยิงมาอีกล่ะครับพี่ หัวแตก โอ้โหไม่แตกสักกันนิดเดียว คือ skill ตาเหี่ยวเราต้องมีผู้ชมก่อนนะครับผม มันถึงจะล็อกหัว ตัวมามันมา
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอาเรียบร้อย สวยพี่สวยซ้ำก่อนเลย มาไหมอีกตัว มาว่ะ เอาดิผู้สาว ไม่ตาย เรียบร้อย จะไม่ตายได้ยังไง พี่มันตัวตึง อุ้ย มึงไปไหน โอ้โห ไม่ได้ แม่งใคร safety วะ ไปไหนมึงไปไหน เฮ้ย ทำไมมึงไม่ใส่หูฟังครับ สวย แต่ก็ดีนะถ้ามันไม่ใส่หูฟังผมก็ได้คิวฟรีมีตัวมาอีก โอ้โหสองตัวเลยอยู่ด้านบน ใจเย็นครับลูกพี่ มันมาว่ะมันมาสายมือกูจุกดิรออะไรอ่ะ อ้าวอ้าวอ้าว เรียบร้อยหัวแตก อีกตัวยังไง ยังไงออกมา ไม่ตายไอตัวนี้ถึก กูถึกกว่ากูยังไม่โดนยิงสักกำเม็ดเดียว5 คิวละตอนนี้ โอ้โหผมวิ่งมา2เมืองไม่เจอใครเลย พอดีดมาเมืองนี้เจอ5ตัวเฉย ก็ถือว่าโอเคนะ เมืองนี้5 คิว ก็ถือว่าเซต skill นี้ก็ เมื่อกี้เห็นไหมที่ผมยิงตัวนี้อ่ะโดนหัว คือคุณผู้ชมคนที่ดูอ่ะมัน5คนละตอนนี้ ถือว่าล็อกหัวละ ถ้าตัวต่อไปก็น่าจะหัวยิงโดนหัว 100% ตอนนี้ก็เหลือ22คน เดี๋ยวผมจะมาอยู่ขอบวงไว้นะ แล้วโดนใครอีกสายมือมีตัวยิงกันอยู่ โอเคเดี๋ยวเรามาแอบโอ้ย เปล่ามีตัวเห็น หน้าไปจะหน้าโอ้ยเหี้ย มาว่ะ มึงช่างกล้า มึงช่างกล้ากับพี่ มึงไปไหน เจ็บหนักตัวนี้เจ็บหนักเลย เอาระเบิดไปกิน เรียบร้อยตัวนี้ตาย ตายแบบงงๆ อุ้ยมีตัวแจม ไอ้ห่า ตัวกูโอ้โห มันยิงผมไปรัดไม่ทันว่ะ ที่จริงผมได้2 คิวเลยนะ เสียดาย เสียดายมาก วงบีบแล้วตอนนี้ ผมขับเข้าวงก่อนดีกว่าโอเคหวังว่าจะไม่มีใครอยู่แถวนี้ ใช่ไหมโอเคเหมือนจะไม่มีเสียงวิ่ง หรือว่าเสียงเดินหรือว่าเสียงเปลี่ยนปืน ออกมาอีก ออกมาอีก โอ้โห ทำไมกูมีคนดูตั้ง9คน แม่งยิงหัวไม่โดนเลย โอ้โหแล้วไม่โดนอีกโอ้ยทำไมมันกูท้อจังวะ ไม่ไปไหน เรียบร้อยโดนหัว อ้าว เห็นไหม ยิงโดนหัว มาดิโดนหัว2 เม็ด เรียบร้อย มึงคิดจะรุมพี่ล่ะไอ้น้อง สองสาว โอ้โห2ตัว เอาตัวบน โอ้โหใจเย็น ไปซ้ำตัวข้างในก่อนดีกว่า ไม่รู้ว่าจะเป็นตี้เดียวกันหรือเปล่านะ ด้านบนตัวนี้ไปหรือยังวะ ไม่มีตรงนี้จุกหลอกนิดนึงมีไหมโอ้ยมี เรียบร้อยผู้สาว หัวทรงผมอะไรของมึงวะ ไม่รู้อะ9 kill แล้วตอนนี้ เหมือนจะมีตัวกระโดดอยู่ ด้านหน้าเราตัวหนึ่ง ตรงนี้มีตัวหนึ่งนั่นไง ผู้สาววาปึ้งไปไหนเรียบร้อย ยิงพี่แต่พี่ไม่ตายเพราะพี่ใส่เกราะสี่ และแอนดูจัตตินแต่ว่าแม่งเอ้ยวงโคตรแรงอ่ะตอนนี้ อุ้ย เชี่ย โอ้โห สองตัวรุมผม เรียบร้อยดูเหมือนว่าเราจะได้ที่สองว่ะก็ถือว่าสวยนะเดี๋ยวผมขออีกเกมหนึ่งละกันนะครับผมไปกันต่อ10 kill เกมนี้เดี๋ยวเกมนี้ผมจะเล่นบาเรตนะครับผม
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ว้าว ตรงนี้เจอตัว แล้วพี่เจอตัวหลุด มึงไปไหน มึงจะหนีไปไหน นั่นไง บาเรตพี่แม่นด้วยดิ โดนหนึ่ง โดนสอง มึงจะหนีไปไหน หนีพี่ไม่พ้นหรอกน้อง โอเค โอ้โหกูนึกว่าตัวเองจะตายซะแล้ว มันถือโทก้อนซะด้วย เดี๋ยวเราไปกลางดีกว่านะกลางวงเผื่อจะมีคนอีกไม่ใช่หรอกไม่เผื่อหรอกมันมีอยู่ละดูเหมือนว่าคนจะไปหมดแล้วนะสงสัยมันฟาร์มเสร็จและมีคนลงมา อ้าวเก็บเลยเก็บเลย1 เม็ด 2 เม็ด บอกแล้วว่าพี่โคตร
Double kill.
มีตัวยิงมา ไหนวะ ด้านล่างด้านล่าง มาดิ อ้าวเปลืองนะเปลืองนะ เปลืองไอวอนะมึงไม่ออกมาวะ โอ้โห มา เรียบร้อยสวยพี่สวย
Triple kill.
โอ้โหมึงนี่ลีลาเยอะตอนนี้ผมก็ดันแดงไปแดงเรียบร้อยแล้วและยังไปต่ออีกก็คือดันแดงไปฮีโรอีก แต่ว่าขอแบบมาเล่น skill ที่โดน nerf หน่อย เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับผมเหลือ29คนแล้วตอนนี้ ยังไม่เจอตัวไหนสักตัว ยังไม่เจอไก่สักตัวเลยวะ เฮ้ย เชี่ย เจอละ เสียงเข้มมาทันที เอาดิโดน เอาดิโอ้โห แม่นก็ เฮ้ย ตัวหน้าไม่ได้ได้ตัวหลังแทน พอดีว่าพี่เสียงเข้มไง เสียงแบบเอาจริง ปืนมึงไม่มีของมึงไม่มีมึงก็ยังยิงกูเนาะแล้วตรงนี้มีตัวซะด้วยอุ้ยมีตัวมา ใกล้ผมเลย ใจเย็นนะนม โอ้ยโอ้โหทุกทิศทุกทาง ผมมันเหมือนมันจะยิงคนอื่นอยู่ไม่ตามมาใช่ไหมกูขอตัวนี้ได้ไหม จะเอ๋ เรียบร้อย2 เม็ด เกือบ อุ้ยเกือบ โอ้โหมันมาอย่างเดอะแฟตมันไม่ตามมาวะ แล้วบาเดตพี่หน่อย ไม่โดน เรียบร้อย เรียบร้อย พี่อะบาเดตเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งของตัวเองเฉยๆมึงลงมาทำไมอุ้ย2 ตัว เอาตัวผู้สาว ผู้สาววาปึ้ง วาปึ้ง สามก่อน เดี๋ยวกูไม่ได้ไม่นี่ไงเรียบร้อย กูไม่ได้ตั้งใจยิงมันเมื่อกี้ มันล็อกเป้าเองเฉย ลงมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยว่ะตรงนี้ โอ้โหมึงชุบกันเยอะจังวะ เอาดิ มึงกับกูใครตึงกว่า ใครไอวอลไวกว่ามาดิ กูฝึกมาชำนาญละ เรียบร้อยดีนั่งแบบนี้ ซองควงเลเวล8ซะด้วย เห็นเสียงยึกยักยึกยักอยู่ ด้านล่าง ขวามือไปไหน โอ้โห ไอ้เหี้ย ผมยิงไปตั้งเยอะ มันหันมาส่วนนิดเดียวกูจะตาย โอ้โหยิงหัวคือไม่ได้ช่วยอะไรเลยใช่ไหม ไอ้สะโอ้ยมันตาย แล้วมันตายละสงสัยจะมีตัวแจมผมคงขึ้นไปสังเกตการด้านบนดีกว่านะ อ้าวมีตัวลงมา ไหนทางไหน นี่ไง ไอ้หนุ่ม เรียบร้อย บอกแล้วว่าพี่ตึง ถ้าพี่ถอดถุงนิ้วแล้วพี่ตึง พี่บอกแค่นั้น คือที่พี่ใส่ถุงนิ้วเล่นน่ะ มันช่วยเนิร์ฟความฝีมือของพี่ ถ้าพี่ถอดเมื่อไหร่ก็คือเจอตัวอีกแล้ว2 ตัวดู2 ตัวนี้นะโดน1โดน2โดน3โดน4เห็นไหม เห็นไหม ไอ้เหี้ย โผล่มา ไม่กล้าไม่กล้ามันไม่กล้าโผล่ โดน5โดน10โอ้โห ไปดีกว่ากูซ้ำเลย มันมีอยู่2ตัวนะ อีกตัวน่าจะ มึงคนละทีมกันหรือเปล่าเสียงเหมือนปืน sniper เลยวะมันมา เหมือนจะมีเสียง เฮ้ยไอ้เหี้ยเจ็บคอว่ะ ขออนุญาตพูดเสียงเบาแล้วกันนะ ไปไหน มึงไปไหน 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 สุดหล่อ3ตัว มึงไปไหนโอ้โหกูยิงไม่ตายสักกระตัวเลย อุ้ย อุ้ยขวามือซ้ายมือ เอาดิ กูพูดผิดหมดละ อ้าวมันตีเดียวกันหรือเปล่าวะ ทำไมเหมือนอันอย่างนี้มันเห็นผมมันเห็นผม โอ้โหโดนทุกเม็ด โอ้โหโดนทุกเม็ดใจเย็นอย่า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  โอ้โห แบบนี้มันต้องซ้ำแล้วปะ กี่ตัวพี่ไม่สด
ใช้สกิลค้นหาและทำลายเลย
แค่นั้น มึงไปไหน เสียงกูกลับมาละเรียบร้อยดาวหนึ่ง ซ้ำก่อนเลยปิดหมด ไม่สนลูกใครขู่ขู่อันนี้ขู่ แค่ขู่เท่านั้น เฮ้ย โดนกับระเบิดกู โดนกับระเบิดพี่ โดนกับระเบิดพี่เดี๋ยวนี้เฮ้ยมันไม่โดนว่ะ แล้วโอ้โห damage 4มันน่าจะตายระเบิดผมนะเอาจริง ไอ้สัตว์โอ้โหเกมนี้ผมก็ได้ที่7บวกไป30นะครับผมก็11 kill ก็ถือว่าตึงอยู่นะครับผมสำหรับเซต skill ที่โดน nerf คือไม่ต้องอธิบายมากถ้าคุณผู้ชมได้ดูจนจบเกมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม